จะเริ่มลดน้ำหนักได้เมื่อไหร่ อย่ารอให้คนข้างๆเรียกคุณว่าอ้วน เคยมีงานวิจัยวิจัยหนึ่ง บอกว่า คนที่โดนคนรอบข้างเรียกว่าอ้วนจะอ้วนขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยมีพนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง มีน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโล คนข้างๆเรียกเขาว่าอ้วนทุกวันทุกวัน น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อย กิโลเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล เขาโดนคนข้างๆเรียกว่าอ้วนมาโดยตลอด แต่ที่สำคัญหัวหน้าของเขาได้เรียกเขามาพบ และบอกกับผู้ชายคนนั้นว่า ผมจ้างคุณมาทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้จ้างคุณมาทำงานแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเดินช้า ลุกช้า งานไม่เดิน ทุกอย่างช้าหมด ไม่กระฉับกระเฉง อืดอาดยืดยาด เพราะคุณมีน้ำหนักเกิน นี่คือคำพูดจากหัวหน้า ผู้ชายคนนั้นโดนไล่ออกจากงาน เพียงเพราะว่ามีน้ำหนักเกิน และทำงานไม่ได้ตามเป้าหมายที่บริษัทต้องการ ชายคนนั้นเปลี่ยนตัวเองภายใน สาม เดือน จากน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโล ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบสาม กิโล เพียงเพราะคำดูถูกที่สามารถทำให้เขาลดน้ำหนักได้ ทำไมผมจึงยกเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับ ลองคุณตั้งเป้าลดน้ำหนักภายในเดือนนี้ ห้า กิโลดูครับ ตั้งเป้าหมายแล้วลองหลับตาครับ หลับตาจริงๆนะครับ แล้วนึกอุปสรรค หรือเหตุผลสักเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นครับ ลองหลับตาและนึกดูครับ ผมสามารถบอกแทนได้เลยว่า ไม่มีครับ แต่ถ้ามีลองคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้ดูครับ เผื่อผมจะช่วยอะไรได้ อุปสรรคสำคัญที่สุดคือตัวเราใช่ไหมครับ นี่คือเหตุผลของคน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถลดน้ำหนักได้ เพราะตัวเราทั้งนั้นครับ หันมาดูแลสุขภาพกันเถอะครับ อย่ารอให้ใครเรียกเราว่าอ้วน อย่ารอให้หมอเรียกเราว่าคนไข้ อย่ารอให้โรคเรียกเราว่าระยะสุดท้าย สุดท้ายอย่ารอให้ใครมาเคาะโรงให้เราไปกินข้าว อย่าให้คำดูถูกแค่บางคำมาทำลายเป้าหมายที่เราวางไว้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง และต่อสู้กับโรคโควิดต่อไปนะครับ